เปิด4หนุ่มหล่อเส้นทางรักของแก้มบุ๋มปรียาดาว่าที่สะใภ้หมื่นล้านโรงพยาบาลดังจะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่หนุ่มบิ๊กทองภูมิเรียกได้ว่าในช่วงนั้นควงสาวแก้มบุ๋มออกงานคู่ด้วยกันบ่อยจนหลายคนเลยจับคู่ให้จิ้นกันจริงๆทั้งในจอและนอกจอแต่กลับได้ความจริงจากปากของทั้งคู่ว่าไม่มีทางเป็นไปได้ยืนยันเป็นแค่คู่จิ้นสนิทกันมากเพราะเล่นละครด้วยกันบ่อยรู้ไส้รู้พุงจนไม่สามารถเป็นแฟนกันได้แก้มบุ๋มยังบอกอีกด้วยว่าหนุ่มบิ๊กชอบชีวิตหนุ่มโสดลันลามากกว่าคงไม่จีบตัวเองแน่นอนส่วนหนุ่มบิ๊กก็บอกว่าแก้มบุ๋มเป็นคนโก๊ะกังจนไม่กล้าจีบเธอเหมือนกันนั่นเอง ถัดมาต่อกันที่หนุ่มหยวกนรภัทรนักแสดงและนายแบบโฆษณาที่ครั้งหนึ่งทั้งสองได้ศึกษาดูใจกันช่วงเวลาหนึ่งแต่แล้วความรักของทั้งสองนั้นก็ต้องยุติลงไปเหตุเพราะนิสัยไม่คลิกไปต่อในสถานะแฟนไม่ได้ในตอนนั้นแทบไม่มีใครรู้เลยว่าทั้งคู่เคยเป็นแฟนกันมาก่อนจนกระทั่งสาวแก้มบุ๋มโพสต์ภาพนักแสดงหนุ่มหยวกนรภัทรที่พ่วงสถานะแฟนเก่ามาเฝ้าที่โรงพยาบาลโพสต์หวานข้อความขอบคุณฝ่ายชายที่ไม่เคยทิ้งกันจนทำให้แฟนๆลุ้นกันว่าทั้งคู่จะกลับมา return กันหรือไม่ด้านสาวแก้มบุ๋มก็ชี้แจงว่าเรากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมจบกันด้วยดีจริงๆเราคุยกันแบบเพื่อนไม่ได้คุยเพื่อกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์แล้วนั่นเอง ต่อกันที่หนุ่มขุนชานนท์กลายเป็นอดีตคนรักที่ในตอนนั้นทั้งคู่ดูรักและหวานกันมากๆจนหลายคนนั้นแอบเชียร์ว่าทั้งคู่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์กันอย่างแน่นอนแต่แล้วความรักของทั้งสองนั้นก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันเมื่อมีกระแสข่าวออกมาว่าทั้งคู่ได้ยุติความสัมพันธ์รักครั้งนี้ลงไปกลายเป็นการจบรักที่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่แถมยังเป็นกระแสดราม่าฮือฮาไม่น้อยพอแก้มบุ๋มได้ออกมาโพสต์ข้อความดุเดือดถึงอดีตคนรักขุนชานนท์ซึ่งแก้มบุ๋มเองก็ปิดปากเงียบถึงกรณีดราม่าในครั้งนั้นและขอให้ฝ่ายชายเป็นคนตอบอีลุงตุงนังกันอยู่พักใหญ่เรียกว่าร้อนระอุทั้งโซเชียลอยู่พักใหญ่เลยละครับก่อนที่เรื่องของทั้งคู่นั้นจะจบลงไปนั่นเอง ปิดท้ายกันที่ว่าที่เจ้าบ่าวหนุ่มพีทกันตพรเส้นทางความรักของทั้งคู่เริ่มรู้จักกันได้เพราะนักแสดงสาวรุ่นพี่บีมาติกาที่เป็นแม่สื่อแม่ชักในละครั้งนี้ด้วยการจับแมทให้ทั้งคู่นั้นลองคุยกันเพราะฝ่ายชายมีไลฟ์สไตล์เหมือนแก้มบุ๋มกระทั่งวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาพี่พีทได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแก้มบุ๋มแต่งงานแล้วท่ามกลางการเข้ามาแสดงความยินดีของเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับเป็นจำนวนมากและล่าสุดแก้มบุ๋มและพี่พีทได้โพสต์ภาพพรีเวดดิ้งสุดหวานสไตล์เกาหลีเกาใจลงอินสตาแกรมน่ารักทุกรูปเลยทั้งการแต่งตัวสไตล์เกาหลีและการโพสท่าน่ารักน่ารักเรียกได้ว่าทำเอาคนดูยิ้มตามทั้งคู่ไปด้วยจริงๆ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ